สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy ช่องนี้มีหลากหลายให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ วันนี้พี่จอยมาขอคัดแยกเหรียญก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยในเรื่องของคอมเมนต์ ที่ อาจจะแย่หรือว่า ไม่แย่ ก็ได้นะคะ แต่สำหรับพี่จอยก็คิดว่าขอบคุณเขานะขอบคุณที่ เขา มาดูคลิปของเราแล้วก็มาคอมเมนต์นะคะ เพียงแต่ว่าอยากจะเล่าสู่กันฟังนะคะคอมเมนต์แบบนี้นะคะก็คือเขา ดูคลิปเราไม่จบนะคะดูคลิปไม่จบแล้วก็ไม่ฟังให้ดีๆนะคะ คลิปเรื่องของเหรียญต่างๆที่พี่จอยพูดถึงนะคะ บางอย่างพี่จอยถ้าพี่จอยพูดผิดพี่จอยก็จะ บอกว่าขอโทษขออภัยนะคะแต่ พูดถึงจำนวนการผลิตของเหรียญ ทุกเหรียญไม่ว่าจะเป็น5บาท 5 บาท 10 บาท ทุกเหรียญที่พี่จอยลงนะคะพี่จอยก็ดูข้อมูลการผลิต ทุกอย่างมาแล้วนะคะ แล้วก็ไม่พลาดที่จะ พูดถึงในเรื่องของการผลิต ว่าจำนวนกี่เหรียญอะไรประมาณนี้พี่จอยก็หาข้อมูลมานะคะ เพียงแต่ว่าคอมเมนต์บางคนบอกว่า อย่างเหรียญปีพ.ศ. 2541 เหรียญชนิดราคา1 บาทนะคะที่ ผลิตปีพ.ศ. 2000 ที่ใช้จ่ายหมุนเวียนนะคะปีพ.ศ. 2541 จำนวนการผลิตที่พี่จอยบอก จริงๆแล้วตอนแรกพี่จอยบอก25 ล้านใช่ไหมคะแต่มันมีต่อท้ายอีกนะคะต่อท้ายอีกแต่ทีนี้ พี่จอยก็พูดใหม่นะคะแต่คนที่มาคอมเมนต์นะคะเขาจะฟังแค่คำว่า25 ล้านนะคะเขาไม่ได้ฟังต่อ ก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาว่า คุณไปหาข้อมูลใหม่เขาพูดกับเราแบบนี้ว่าคุณไปหาข้อมูลใหม่แล้วก็ ทำไมคุณ ถึงได้บอกว่า25ล้านเหรียญนะคะ <coughs> พี่จอยก็ตอบไปว่าให้เขาไปกลับไปดูคลิปใหม่แล้วก็ ให้เขา ฟังให้จบนะคะจะประมาณนี้ เสร็จ แล้วก็พอเมื่อคืนพี่จอยลงเหรียญ10 บาทมาเขาก็ยังมาคุยในเรื่องของ เหรียญ1 บาทที่พี่จอย บอกเขาไปแล้วว่าให้ไปดูคลิปใหม่เขาก็ยังพูดอีกนะคะเขาก็ยังมาป่วนอีกว่า คุณ ทำไมต้อง พูดแบบนั้นว่าผลิตเท่านั้นเท่านี้ คุณไปดูใหม่นะอะไรเนี้ยเขาว่าเรานะคะ ก็เลยย้ำไปอีกทีว่าบอกให้เขากลับไปดูคลิปให้จบนะคะก็จะประมาณนี้ที่พี่จอยจะเล่าสู่กันฟังวันนี้พี่จอย เปิดตู้น้ำหยอดเหรียญเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะคะ วันนี้มี เหรียญที่ แย่มากๆก็เหมือนกันนะคะเป็นเหรียญที่มีเหรียญที่ใช้ไม่ได้เยอะมากเลย เหรียญดำนะคะ อันนี้เป็นเหรียญที่พี่จอยได้มาเมื่อครั้งก่อนๆนะพี่จอยล้างไม่ออกนะคะมีปัญหามากๆเลยคือล้างไม่ออกเลยใช้ไม่ได้นะคะเอาไปจับจ่ายตลาดเขาก็ไม่รับซื้อไม่รับนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ เป็นเหรียญที่แย่มากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็ได้มาเยอะเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวพี่จอยขออนุญาตเทก่อนนะคะวันนี้พี่จอยก็จะมาดูหลายอย่างนะคะดูเหรียญที่ รอ10ที่เขากำลังนิยมกันรอ10นะคะรอ10ที่แม่เหล็กไม่ติด นะคะรอ10ชนิด1 บาทที่แม่เหล็กไม่ติด พี่จอยอยากจะ ลองดูว่า พี่จอยจะพบเจอบ้างไหมนะคะว่าจะมีไหมเพราะพี่จอยก็มีเยอะมากๆสำหรับเหรียญบาทแต่ก็ อะไรล่ะ แม่เหล็กดูดติดหมดนะคะเพื่อนๆจ๋า วันนี้เราก็จะมาพิสูจน์พี่จอยจะขอแยกจาก เหรียญรอ10กับรอ9ไว้ต่างหากนะคะเพื่อนๆจ๋า พี่จอยก็จะหารอ10ก่อนนะคะแบบนี้เดี๋ยวพี่จอยจะเอามาดูว่าพี่จอยจะ สามารถหาได้ไหมเหรียญที่มีแม่เหล็กไม่ติดแล้วก็เป็นที่นิยมของนักสะสมตอนนี้นะคะ สำหรับเหรียญตอนนี้ขอ เอาเหรียญที่สกปรกออกก่อนนะคะสกปรกเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะว่ามันสกปรกขนาดไหนเยอะแยะมากมายขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆดูกับพี่จอยเลยนะ คะ นี่ค่ะ พี่จอยก็เคยพูดหลายครั้งแล้วนะคะว่าอย่า เห็นใจพี่จอยบ้างนะคะอย่าเอาเหรียญดำๆแบบนี้แล้วก็เหรียญพวกนี้เขาเอามาหยอดน้ำนะคะเอามาหยอดน้ำตู้น้ำหยอดเหรียญแล้วตู้น้ำหยอดเหรียญของพี่จอยเป็นระบบเก่านะคะของสุเรียนนะ ของสุเรียนนั่นนะ เขาจะรับทุกอย่างเลยไม่ว่าเหรียญจะสกปรกขนาดไหนเหรียญที่ ตลาดไปจับจ่ายซื้อของเขาไม่เอาแต่ ตู้น้ำของพี่จอยรับหมดนะคะ คนที่มาหยอด น้ำไปกินนะคะ หยอดน้ำไปดื่มไม่เคยนึกถึง เจ้าของตู้เลยนะคะ เขาก็จะ เอามาหยอดน้ำแบบนี้เขารู้ว่าตู้ของพี่จอยรับหมดเหรียญสกปรกนะคะ พอรู้แบบนี้เขาก็จะไปหามาหยอดแบบนี้เลยนะคะก็เลยอยากจะขอร้องนะคะขอร้องเพื่อนๆเลย ขอร้องมากๆเลยนะคะ บางอย่าง คือล้างไม่ได้เลยนะคะถ้าจะล้างก็ยิ่งล้างก็ได้แค่นี้นะคะถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนที่พอจะมีความรู้นะคะว่าในการที่ทำความสะอาดเหรียญ แบบไหนที่จะให้สะอาดแล้วก็เอากลับมาใช้ได้นะคะ ช่วยบอกพี่จอยด้วยนะคะ นี่ค่ะหลายๆคนก็บอกว่าเอาน้ำยาล้างห้องน้ำบ้างเบกกิ้งโซดาผสมมะนาวบ้างพี่จอยทำทุกอย่างนะคะทำทุกอย่างแต่ก็ไม่ได้นะคะไม่หมดไม่สะอาดนะคะ แล้วก็ ทำให้เหรียญบางลงแล้วก็ไม่มีความ ชัดเจนของเหรียญเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋านี่ค่ะ หมดหรือยังยังไม่หมดนะคะเพื่อนๆจ๋ายังไม่หมดนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เหรียญพวกนี้ ทำไมถึงดำ พี่จอยคิดว่าเป็นเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นเหรียญที่เขา มันจะ มีอะไรล่ะ เป็นพลาสติกที่ติด เป็นกาวเป็นอะไรนี่แหละนะคะ ที่ติดกับเหรียญแล้วก็เวลาเขาแกะมาใช้ล้างไม่ออก เหมือนกับว่ามันก็ติดหมักหมม ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เพื่อนๆจ๋าเยอะมากเลยนะ ทุกครั้งที่พี่จอยเปิดนะ พี่จอยจะเจอแบบนี้เลยนะ นี่ค่ะ ช่วยบอกให้พี่จอยเป็นวิทยาทานด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋าว่า เราพอที่จะทำความสะอาดแบบไหนถึงจะ ให้เขากลับมาใช้งานได้นะคะ นี่ค่ะ คือเยอะมากๆเลยอ่ะเพื่อนๆ เหมือนกับว่าเขารู้ว่าถ้าเป็นเหรียญพวกนี้เอาไปหยอดน้ำได้ เขาก็จะเอามาหยอด เขาไม่เห็นใจเราเลยนะ นี่ค่ะ โอ้ เยอะมากเลยเพื่อนๆจ๋า ยิ่งหายิ่งเจอเลยค่ะ นี่ค่ะ เหรียญ5ก็เป็นเหรียญที่เหมือนกับ ไปโดนอะไรมานะคะ ชำรุด ถ้าแบบนี้เขารู้นะคะ คนที่เอามาหยอด เขารู้ว่าเขาเอาไปจ่ายตลาดไม่ได้แน่นอนนะคะ ไปซื้ออะไรก็ไม่ได้แน่นอน แต่เวลาเขามาหยอดน้ำเนี่ย เขาหยอดได้นะคะ เขาก็ เอามา หยอดน้ำ เนี่ยค่ะ ค่ะ เยอะนะคะ เพื่อนๆจ๋า เยอะ เยอะมาก หมดหรือยัง หมดหรือยัง นี่ค่ะพี่จอยแยกได้ขนาดนี้นะคะ ประมาณ30กว่าบาทนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วแบบอันนี้อีกอ่ะ อันนี้ก็ประมาณ34-50 บาทนะคะประมาณนั้น พี่จอยประมาณคร่าวๆนะคะ เนี่ย ก็จะเป็นร้อยแล้วนะคะ พี่จอยไม่ได้อะไรเลยนะคะนี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆพอจะมีความรู้นะคะว่า เราจะทำยังไงให้เขากลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะก็ฝากถามเพื่อนๆด้วยนะคะเอาละเดี๋ยวพี่จอยจะมาลองแยกเหรียญ1 บาทรอ10แล้วก็มาดูว่า แม่เหล็กจะติดไหมนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกต้นๆนะคะว่านักสะสมต้องการตอนนี้เขาเล่นกันใน เรื่องของ เหรียญ1 บาทรอ10ที่มีใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันที่ แม่เหล็กดูดไม่ติดนะคะที่เขาเล่นกัน ก็ ซื้อขายกันเป็นพันเหมือนกันนะคะ500หรือเป็นพันเลยนะคะ หลักพันเลยทีเดียวสำหรับเหรียญ1 บาทรอ10ทุกพศ ที่แม่เหล็กไม่ติดนะคะ อันนี้เหรียญสกปรกพี่จอยจะแยกไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยว เรามาหา เหรียญ1 บาทที่แม่เหล็กไม่ติดดูนะคะ พี่จอยขออนุญาตวางไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ดูสกปรกเยอะมากนะคะเป็นตะกร้าเลยแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้ขอหาเหรียญ รอ10ก่อนนะคะ รอ10รอ10นะคะ เราจะแยกออกมาแล้วก็จะดูว่ามีแม่เหล็กที่ไม่ติดบ้างไหมเผื่อจะโชคดี ได้มีเงิน ร้อยเงินพันไว้ใช้นะคะเพื่อนๆจ๋า แบบนี้เลย หาพร้อมกับพี่จอยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ นี่ค่ะ รอ10นะคะ ก็อยากจะบอกกับเพื่อนๆอย่างที่บอกแต่แรกนะคะ การดูคลิปวิดีโอถ้าอยากรู้ข่าวสาร หรือว่าความรู้ เรื่องของเหรียญเพื่อนๆกรุณาดูให้จบก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการ ดูข้อมูลฟังข้อมูลนะคะ รับทราบข้อมูลต่างๆ ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆดูแล้วดูยังไม่ทันจบเลย แล้วก็ มา บอกว่าพี่จอยไม่รู้จริงอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ พี่จอยก็ยอมรับนะคะ พี่จอยเป็นมือใหม่ รู้จริงหรือไม่รู้จริง มันก็ ไม่พลาดมากนะคะ ถ้าหากไม่รู้จริงไม่เหมือนกับว่าไม่รู้ เท่าไหร่ พี่จอยก็จะบอกว่าไม่รู้เท่าไหร่ แล้วก็ผิดพลาดประการใด พี่จอยก็ขออภัยด้วย พี่จอยจะพูดทุกครั้งนะคะ แต่ถ้าพี่จอยรู้ พี่จอยก็พูดไปเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็เลยอยากจะบอกฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นคนFC ข้างนอกนะคะ ไม่ใช่เพื่อนที่ใน YouTube ด้วยกัน เมื่อก่อนจะไม่ค่อยมีหรอกคอมเมนต์แบบนี้นะคะ พอตอนนี้เราก็ ยอดวิว เริ่มมา คอมเมนต์ที่ อยากจะ เป็นคอมเมนต์ที่เขาดูคลิปเราไม่จบอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มาพูดแบบ ให้เราพูดมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยฝากนะคะดูคลิปให้จบนะคะ แต่ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ พี่ๆน้องๆนะคะ ที่มาดูคลิปนะคะ ไม่ได้โกรธนะคะ พี่จอยไม่ได้โกรธ คนที่มาคอมเมนต์แบบนี้ไม่ได้โกรธนะคะ ดีซะอีกเพื่อที่เราจะได้ มีความกระชับหนักแน่น ในการทำคลิปมากกว่านี้นะคะ บางทีเราอาจจะไม่รู้ก็ได้คำชี้แนะจาก พี่ๆน้องๆนะคะ แต่ยังไงก็อยากจะให้ พี่ๆน้องๆนะคะ ดูคลิปให้จบ ลูกๆหลานๆต้องดูคลิปให้จบนะคะ ถ้ามีอะไรชี้แนะพี่จอยน้อมรับฟังตลอดเวลานะคะ รับได้เสมอ สำหรับคำติชมทุกอย่างนะคะ ส่วนมากก่อนที่พี่จอยที่จะ พูด อะไรที่จะลงคลิปพี่จอยก็ไปหาข้อมูลก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า ค่ะพี่จอยก็แยกแล้วนะคะ แยกก่อนนะคะของรอ10นะคะ เพื่อจะโชคดีนะคะ หมดหรือยังหมดหรือยัง ยังไม่หมด เหรียญ2 บาท น่าจะหมดแล้วนะคะ พี่จอยก็บอกเพื่อนๆนะคะบางคนก็มาถามว่ารับซื้อไหมพี่จอยก็บอกเสมอมานะคะพี่จอยยังไม่รับซื้อนะคะเพียงแต่ว่าพี่จอยก็ มาบอกเล่า ว่าเหรียญไหนที่น่าสะสม ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมนะคะ เอาละ ตอนนี้ พี่จอย หาหมดแล้วนะคะสำหรับ รอ10เหรียญบาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่ามีแม่เหล็กติดบ้างไหมนะคะ คือ พี่จอยตรงหัวตรงนี้นะคะที่ใส่แว่นนะคะที่ใส่แว่นตรงนี้มันจะมีแม่เหล็กอยู่นะคะเรามาพิสูจน์กันเนาะมาพิสูจน์กันนะคะว่า แม่เหล็กดูดไหม อันนี้แม่เหล็กดูดนะคะเนี่ยแม่เหล็กดูดก็ถือว่าไม่มีอะไรนะคะแล้วพี่จอยก็ต้องกลับดูนะคะเผื่อเป็นพระเศียรตรงถ้าพระเศียรตรงก็มีราคาอันนี้แม่เหล็กติดนะคะไอ้แม่เหล็กติดนะคะติดก็ถือว่า ใช้ไม่ได้นะคะไม่ได้ก็ วางไว้ก่อน นี่ก็ติดนะคะติด แล้วดูนิดนึงพระเศียรตรงไหมไม่ตรง ติดนะคะติด ติดนะคะ เดี๋ยวนะ สรุปนะคะ ติดทุกเหรียญนะคะ ติดทุกเหรียญ ก็แสดงว่าไม่มีไม่ได้นะคะสำหรับเหรียญ1บาทรัชกาลที่10นะคะ ที่เขาเล่นกันอยู่ว่า เหรียญไหนเหรียญชนิด1บาทเหรียญไหนไม่ แม่เหล็กดูดไม่ติดจะมีราคานะคะ เพราะฉะนั้นพี่จอยอดแล้วนะคะ ไม่มี ไม่เจอสักเหรียญเลย แล้วก็วันนี้ก็คัดแยกเหรียญ ที่สกปรกก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็วันนี้ก็เลยอยากจะถามเพื่อนๆว่า ใครนะคะที่มี ความรู้ในเรื่องของการทำความสะอาด เหรียญ สกปรกพวกนี้ได้ช่วยบอกพี่จอยด้วยนะคะ วันนี้พี่จอยก็ขอจบคลิปไว้ก่อน เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่จอยก็จะมา คัดแยกเหรียญพวกนี้ถ้าเป็นปี ไหนพศไหนที่เราน่าจะเก็บสะสมพี่จอยก็จะแยกเก็บอันไหนที่เราไม่ ต้องการเราก็จะเอาไปแลกที่เซเว่น แล้วก็เหรียญที่ชำรุดเสียหาย เหรียญที่ใช้ไม่ได้เราก็ต้องแยกออกทำความสะอาดนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจริงๆแล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ คลิปที่ผ่านมาผิดพลาดประการใดพี่จอยต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะ เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยที่ชอบสะสมนะคะก็ลองหาดูนะคะถ้าเหรียญ1บาทรอ10แม่ ทุกพศนะคะถ้าแม่เหล็กดูดไม่ติดมีราคานะคะเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะ พี่จอยจะมาคัดแยกเหรียญพวกนี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ